ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ห้องประชุมอาคารเรียน สี่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ พลเรือเอกพงษ์เทพ หมูเทพ องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของคณะครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเมธธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นางชุติพรเหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจคณะครูและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ นางชุติพรเหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีจัดการเรียนการสอนทั้งออนไลน์ on hand on air และ onsite มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาพรวมทุกรายวิชาเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเจ็ดสี่ คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหกแปด มีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกและภาคเอกชนในการจัดการเรียนการสอน สำหรับปัญหาอุปสรรคที่พบในการเรียนการสอนช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พบว่าพื้นที่การเรียนการสอนไม่เอื้ออำนวย โต๊ะเก้าอี้ในการเรียนไม่เพียงพอ ไม่มีห้องนั่งเรียนเป็นสัดส่วนและต้องการความช่วยเหลือ ในการสนับสนุนจัดทำห้อง study room เพื่อเป็นสัดส่วนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนต้องการปรับปรุงพัฒนาลานสร้าง โดยต้องการสนับสนุนปูนซีเมนต์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถุง จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ภายหลังจากรับฟังการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เยี่ยมชมนิทรรศการ เยี่ยมชมนิทรรศการของนักเรียนณบริเวณชั้นล่างอาคารเรียน สาม และไปยังอาคารโดมอเนกประสงค์ องคมนตรีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเปิดกรวยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชมการแสดงของนักเรียนจำนวนหนึ่งชุดในชุดการแสดงเทิดฟ้าคุ้มไทยและกล่าวให้โอวาทนักเรียน จากนั้นเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบไปด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์ โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ โรงผลิตอิฐบล็อก ร้านเสริมสวยสตรี และร้านกาแฟ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำกินนอนแบบสหศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับเก้า หมู่ที่ เก้า บ้านวังจาน ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่ ห้ ร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวา เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ สังกัดกองการศึกษาพิเศษกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ และเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าห้าหก ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำการแสดงออกด้านดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมือง ปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทักษะการดำรงชีวิตและยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เพื่อให้สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบสาม คน มีบุคลากรรวม เจ็ดสิบเก้า คน มีนางชุติพรเหล็กคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนประจำประเภทพักนอน ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีหอพักทั้งหมด สิบเจ็ด หอพักและนักเรียนชาวไทยภูเขา จัดการศึกษา
แง่ออกไป ในปีนี้เนี่ยได้ได้จัดสรร ใช้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่อง เทคโนโลยีนะครับ ไอ ที
และด้านวิชาชีพ ในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญา
ต้องใช้เป็นต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็ในใน
เรียบร้อยไปแล้วเพื่อนผม
โลกการเรียนรู้ที่สูงขึ้นที่ว่า
ที่ผมเล่าให้ฟัง กินยา ที่ที่ที่พูดมา
พัฒนาตัวเองให้ เป็น
โรงสีข้าวของโรงสีข้าวของโรงเรียนเราค่ะ ส่วน และถัดจากการเลี้ยงสุกรพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ก็จะเป็นการเลี้ยงโคขุน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสุกรขุนค่ะ
มันไปไกลแล้ว
ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดเป็นพลังงานในการด้านการ เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำ
ต้องลองดู
พี่นิว
เราเราจะเอาพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ที่เราจะ คือหนึ่งสามารถลงได้ทั้งจังหวัดไฮบริดนะครับ
ตรงนี้รับแสงรับแสงปุ๊บสะท้อนบนบนลงล่าง
ส่วนใหญ่ทางนี้เราจะใช้เซ็นเซอร์ในการสั่งในการทำงานค่าอุณหภูมิและความชื้นได้
ขอขอไอ้ซีเมนต์ไปด้วยนะเจ็ดร้อยถุงใช่ไหม ขอเพิ่มมาเลย ขอเพิ่มมาเผื่อพวกเนี้ย
เป็นตัวหนอนติดทางเดินนะครับจะเป็นเครื่อง
ใช้โรงเรียนด้วย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.